แบรนด์ Welldon เนี่ยเขาผลิต Booster Seat ออกมาที่เป็นระบบ ISOFIX
ผ่านมาตรฐาน ECE R44/04 ค่ะทำให้คุณแม่มั่นใจได้เลยนะคะ เรื่องความปลอดภัยในการเดินทางกับลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาคุณพ่อคุณแม่มาชมความแตกต่างทั้ง 2 รุ่นด้านหน้านี้นะคะ เป็น Booster Seat จาก Welldon ค่ะ
สำหรับรุ่นแรกนะคะ จะเป็นรุ่น Skyline ค่ะ
และรุ่นนี้นะคะ รุ่น Partner Limited Edition รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองค่ะ 2 รุ่นนี้มองแล้วนะคะ ลักษณะคล้ายกันมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูข้อแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูความเหมือนกันก่อนนะคะ ว่าเหมือนกันจุดไหนบ้าง อย่างแรกเลยเรื่องวัสดุค่ะ
เรามาเริ่มกันที่วัสดุของตัวเบาะรองนั่งของน้องนะคะ เราจะหุ้มด้วย Memory Foam อย่างดีค่ะ ช่วยรองรับน้ำหนักของน้องเด็กโตนั่งได้สบาย และเดินทางได้สบายเหมือนคาร์ซีทตอนน้องเล็กเลยค่ะ
และในส่วนของมาตรฐานนะคะ ผ่านมาตรฐาน ECE R44/04 ค่ะ
และ 2 รุ่นนี้นะคะ ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ค่ะ ทำให้คุณแม่มั่นใจเรื่องการติดตั้งว่าปลอดภัยได้มาตรฐานสำหรับน้องในการเดินทางแน่นอนค่ะ
2 รุ่นนี้รองรับน้ำหนักได้สูงถึง 36 กิโลกรัม หรือน้องอายุ 12 ปีค่ะ
และที่เหมือนกันอีกจุดหนึ่งค่ะสำหรับรุ่น Skyline และรุ่น Partner นะคะ จะมีที่วางแก้วแถมมาให้ด้วยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อแตกต่างกันบ้างดีกว่านะคะ
เริ่มต้นที่รุ่น Skyline ค่ะ เราจะมีพนักพิงเป็นหมอน Memory Foam สามารถถอดซักนำมาทำความสะอาดได้นะคะ และช่วย support ตรงช่วงข้างหลังให้น้องด้วยค่ะ
สำหรับรุ่น Partner Limited Edition นะคะ พนักพิงของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ น้องสามารถที่จะนั่งพิงได้สบายเลย และที่สำคัญเนี่ยทุกชิ้นส่วนนะคะ สามารถที่จะถอดซักทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ
และข้อแตกต่างที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องของระบบ ISOFIX ค่ะ ในรุ่น Skyline ระบบ ISOFIX มีการกดปุ่มด้านหน้า และการพับขา ISOFIX ด้านหลังเพื่อกางออกค่ะ
สำหรับรุ่น Partner Limited Edition นะคะ วิธีการติดตั้งก็จะง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ดึงปุ่มด้านหน้านะคะ เพียงเท่านี้ตัว ISOFIX ก็จะเด้งออกเป็นแบบ Auto ISOFIX เลยค่ะ
ออโต้ และในรุ่น Skyline ค่ะ เรามีให้เลือกด้วยกัน 2 สีค่ะ คือสี Grey และสี Red รุ่นด้านหน้านี้เลยค่ะ
สำหรับรุ่น Partner Limited Edition นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี Light Grey และสี Black ค่ะ สำหรับวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไขข้อสงสัยได้แล้วนะคะ ว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถทักเข้ามาที่เพจ Facebook Welldonthailand ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจ Welldon Thailand เพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆก่อนได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ